ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ พระที่นั่งพิมานรัตยากันนะคะทุกคน นะคะตรงนี้ยังอยู่ในบริเวณด้านนอกอยู่นะคะยังถ่ายได้เดี๋ยวพอขึ้นไปข้างบนแล้วเขาห้ามถ่ายแล้วนะคะ พระที่นั่งพิมานรัตยาค่ะทุกคนปลัดขวา ปลัดซ้ายนะคะด้านหน้าเมื่อสักครู่นี้ที่เราเดินเข้ามาตรงประตูนะใช่ไหมคะจะมี พระบรม พระบรมรูป ของสมเด็จพระนเรศวรท่านอยู่ข้างหน้านะคะเพราะว่า พระที่นั่งพิมานรัตยาเนี่ยค่ะทุกคนมันมีชื่ออยู่ในพระราชพงศาวดารด้วย มีเรื่องราวมากมายอยู่เกิดขึ้นในพระราชพงศาวดารนะคะ มีพระพระนเรศวรท่านเคยมาประทับที่นี่พระเจ้าเสือ อะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ เอ่อใครอีกนะ ขุนวรวงศาใช่ไหม เออในพระราชพงศาวดารจะมีเขียนถึงว่า แม่หยวศรีสุดาจันทร์น่ะท่านถึงขนาดว่าออกมาจากวังหลวงเลยนะคะนั่งเสลี่ยงมาเพื่อที่จะมาหาขุนวรวงศาที่พระที่นั่งพิมานรัตยาแห่งนี้นะคะ แล้วก็วังจันทร์เนี่ยเคยเป็นที่อยู่ของอุปราชจันทร์เพราะตอนที่ขุนวรวงศาขึ้นเป็นกษัตริย์ใช่ไหมคะอยู่ประมาณกี่วันนะยี่สิบหกวันปะประมาณนี้ปะ นั่นแหละอุปราชจันทร์ก็ได้ขึ้นเป็นวังหน้าก็ต้องมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็มีเรื่องราวว่าเออแบบตอนนั้นที่จะไปบอกขุนวรวงศาใช่ไหมว่าจะมีการลอบปลงพระชนอะไรประมาณอย่างเงี้ยอุปราชจันทร์ก็นั่งช้างออกไปทางประตูด้านหลัง แล้วมือราชเสน่หานอกราชการนะคะท่านก็มาดักอยู่ตรงแถวๆไอ้วัดท่าเสือหรือว่าวัดเสนาณปัจจุบันเนี้ยวัดเสนาสนารามนะคะ แล้วก็ดักยิงอุปราชจันทร์ตายนะคะทำให้ไม่สามารถนำข่าวไปบอกเอ่อขุนวรวงศาได้ก็เลยไปโดนดักสังหารนะคะที่บริเวณคลองสระบัวท้ายวัดเจ้าย่านะคะแล้วก็เสียบศีรษะประจานไว้ที่วัดแหลงนะคะก็เป็นฝีมือ การร่วมมือกันระหว่างขุนพิเรนทรเทพกับพวกนะคะเป็นการ ช่วยกันสังหารในครั้งนั้นแล้วก็ อัญเชิญพระเทียราชานะคะที่บวชอยู่ที่วัดราชประดิษฐานเนี่ยขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ เอ่อก็คือสมเด็จพระมหาจักรพรรดินั่นเองนะคะประมาณนี้ไปค่ะทุกคนเข้าไปด้านในกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนคะกี้กำลังจะเข้าไปในพระที่นั่งพิมานรัตยาแล้วนะคะแต่ว่าด้านในเขาไม่ให้เราถ่ายวิดีโอนะคะแล้วก็ห้ามเซลฟี่กับโบราณวัตถุของเขาด้วย เดี๋ยวออกมาเมาให้ฟังนะคะว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะที่นี่ เอ่อเป็นที่รวบรวมเขาเรียกอะไรนะศิลปะวัตถุของอยุธยาเนี่ยเยอะมากนะคะโดยเฉพาะพระพุทธรูปเนี่ยกี้มาแล้วกี้แบบเดินเดินพักใหญ่อะนะคะเพราะเราสนใจนะคะแล้วก็ ตอนนั้นที่เราพูดถึงพระพุทธรูปปางต่างๆเนี่ยกี้ก็มาได้ข้อมูลจากที่วังจันทร์นี่แหละบางทีเราก็เหาะแบบคือเสาะแสวงหาไงไปตั้งไกลใช่ไหมคะบางทีโอ้โหไปไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นี่แหละอยุธยาเรานี่แหละนะคะมี มีแบบเรื่องราวเยอะแยะนะคะแล้วก็มีแบบ เขาเรียกอะไรนะโบราณวัตถุหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยที่ท่านพระยาโบราณราชธานินทร์กับทีมงานของท่านนะคะตอนนั้น อย่างที่บอกว่ามันเป็นการปกครองเป็นลักษณะเหมือนเป็นมณฑลนะนะคะอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงการปกครองเนี่ยถ้าทางจะอีกยาวนะคะกี้ก็ไม่ได้จบรัฐประศาสนศาสตร์อะไรมาด้วยซะนะคะเพราะนั้นเอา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 เรื่องที่เราถนัดดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะทุกคน ข้างในเขาห้ามเซลฟี่ ตามมาค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนคะ จบไปอีกหนึ่งสถานที่นะคะ <laughs> โอ้โหเรียกว่าหนึ่งสถานที่ จริงๆมันคือสถานที่เดียวแหละนะคะ แต่อย่างที่บอกกี้ใช้เวลาเดินนาน แล้วกี้กำลังจะบอกว่าผ่านไปจะสองชั่วโมงแล้วนะ กี้ยังไม่หลุดโค้งจากตรงนี้ไปเลยนะคะเนี่ย ถ้าทุกคนจำได้ตอนนี้กี้อยู่บนพระที่นั่งพิมานรัตยานะคะ ตรงนี้คือเอ่อเดี๋ยวนะประหลัดเดี๋ยวนะซ้ายหรือขวาเนี่ย อ๋อประหลัดซ้ายประหลัดซ้ายนะคะ เมื่อสักครู่ตอนที่เราเดินขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะคะ ที่กี้ไปยืนอยู่ตรงนั้นอะนะคะ แล้วกี้บอกว่าข้างในห้ามถ่ายภาพนะอะไรเงี้ย เอ้ยไม่ใช่เขาห้ามถ่ายวิดีโอนะอะไรเงี้ย ก็ต้องเข้าไปเดินอยู่สักพักนึงแหละนะคะ เพราะว่าข้างในมีพระพุทธรูปนะคะ มีปางต่างๆ ประวัตินะคะ ของพระพุทธรูปที่กี้สนใจอะนะคะ เพราะว่า ข้อมูลตรงนี้นะคะ มันจะต้องจำให้แม่นนะคะ เวลาที่เราแบบลงไปในพื้นที่หรืออะไรเงี้ยที่จะได้แบบเอ้ยคุยกับทุกคนได้แบบรู้เรื่องรู้ราวอะนึกภาพออกใช่ไหมคะ ไม่ใช่แบบเอ้ยอันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้โอ้อันนั้นมันมันไม่สนุกนะคะ ก็เลยต้อง มาหาความรู้ใส่สมองหน่อย พอดีก็เมื่อกี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เจอเจ้าหน้าที่ที่วังจันทร์เกษม น่ารักตั้งแต่ตรงพระที่นั่งพระพาจตุรมุขละพี่คนนั้นแกก็น่ารักมากนะเจ้าหน้าที่ที่ดูแล แล้วก็น้องคนที่ดูแลตรงพระที่นั่งพิมานรัตยาเนี่ยคือน้องบอกว่าให้เดินมาตรงนี้สิพี่ เพราะตรงนี้เขาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ กี้เดินผ่านไปกี้ก็ไม่ทันมองนะ เพราะว่าเรามาตรงพระที่นั่งพิมานรัตยาทีไรอ่ะ ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยจะได้ขึ้นไปหรอกเนี่ยประหลัดซ้ายขวาเนี่ยนะคะ แล้วก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกนิดนึงนะคะว่า แต่เดิมเนี่ย พระที่นั่งเนี้ยนะคะ รัชกาลที่สี่เนี่ยท่านมีการมาบูรณะวังจันทร์เกษมเนี่ยที่เรารู้กันอะนะคะ วังจันทร์เดิม original จริงๆอะก็คือที่พระมหาพระมหาธรรมราชานะท่านทรงสร้างให้พระนเรศวรพระนเรศตั้งแต่ยังเป็นพระนเรศอยู่เลยที่พิษณุโลกนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอมีการเทครัวกันลงมาใช่ไหมคะตอนนั้นที่มีมีประกาศ หลังทักษิโณทกเทครัวคือกระหงสานี่คงจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้อีกแล้วเนี่ยก็เทครัวลงมานะคะในเวลานั้นก็ มาสร้างวังจันทร์เกษมที่นี่นะคะแล้วพอปี สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยเราเราเสียกรุงให้พม่าไปใช่ไหมตอนนั้นเป็นอังวะอ่าตอนนั้นเป็นอังวะ เสียกรุงไปเสร็จที่นี่มันก็ถูกทิ้งร้างไปมันมันก็เหลือแต่ซากเมื่อกี้ก็เลยถามน้องเขาว่าแล้วจริงๆแล้วรัชกาลที่สี่ท่านทรงเอาแบบจากที่วังจันทร์มาหรือเปล่าอย่างเงี้ยน้องบอกว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยเพราะว่าคงจะเป็นลักษณะของการสร้างแบบที่เนี่ยมันมีรากฐานเดิมอยู่แล้วทุกคนนึกภาพออกใช่ป่ะแล้วเวลาที่เดินเนี่ยกี้สังเกตดูว่าอย่างพระพาจตุรมุขเงี้ยจะมีรูปปั้นที่แบบมันจะมีในในในวัดหรือในวังที่อยู่ในกรุงเทพอ่ะมันเป็นศิลปะของรัตนโกสินทร์แล้ววันนี้เพราะรัชกาลที่สี่ท่านทรงมาบูรณะที่นี่นะคะแล้วก็ในส่วนของประหลัดซ้ายประหลัดขวาเลยเนี่ยพระองค์ก็ก็สร้างแล้วก็ยกให้พวกเอ่อข้าราชบริพารที่ดูแลกรุงเก่าเนี่ยนะคะอย่างพวกพญาโบราณราชธานีอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะที่เขาดูแลกรุงเก่าเนี่ยก็คือให้ใช้ที่นี่แหละเป็นที่ทำการ แต่วังจันทร์เกษมเนี่ยคือเสร็จสมบูรณ์แบบ complete เลยก็คือในช่วงรัชกาลที่ห้าอย่างที่บอกว่า รัชกาลที่สี่ท่านครองราชย์อายุอายุมากแล้วนะคะท่านบวชยี่สิบเจ็ดพรรษา ออกมาครองราชย์ก็อายุเยอะแล้วอ่ะใช่ไหมคะจะดูจากพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์แต่ละรูปแต่ละรูปก็คือทรงทรงพระมีอายุมากแล้วอ่ะประมาณนี้นะคะแล้วก็รัชกาลที่ห้าท่านคงมาต่อ เอ่อตาม สิ่งที่เสด็จพ่อท่านทำเอาไว้อะประมาณนี้นะคะนี่ก็คือแบบเนี่ยวังจันทร์เกษมนะคะอย่างที่บอกว่าดีจังเลยอะไม่งั้นวังจันทร์เกษมก็คงจะเหมือนกับเอ่อ พวกโบราณสถานใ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 นตัวเมืองเราอะจริงๆจริงๆแล้วที่นี่ก็คือตัวเมืองนะที่หมายถึงพวกเอ่อมหาธาตุราชบูรณะวังหลวงอะไรพวกเนี้ยถ้าไม่มีการมาทำแบบเนี้ยนะมันก็คงจะเหลือแต่รากฐานไงต้อง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะของรัชกาลที่สี่กับรัชกาลที่ห้านะคะที่ท่านทรงเห็นว่าที่นี่ควรจะต้องทำเอาไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนั้นนะคะทุกคนมันเป็นอาคารมหาดไทยอย่างที่กี้บอกว่า มันมีโบราณวัตถุเพียบเลยอ่ะตอนนี้เดินไม่ทันละแล้วกี้ก็ไม่ไหวแล้วล่ะเพราะว่ามันมันแน่นเกินไปนะคะมันแน่นไปผมเยอะเยอะไปแล้วสมองมันจะเริ่มไม่ค่อยเดินค่ะบอกแล้วอายุมากแล้วค่ะจะแซยิดอยู่แล้วนะคะ <laughs> เพราะนั้นเอาเอาเดี๋ยวพอประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาใหม่ก็ได้นะคะเดี๋ยวค่อยมาใหม่ติดไว้ก่อน เพราะว่ามาวังจันทร์ทีไรเนี่ยนะคะทุกคน อย่างที่บอกอะถ้าเดินเดินเดินอย่างเดียวอะได้ไม่มีปัญหาหรอกแต่ทีนี้ว่าที่เนี่ยมันเป็นพิพิธภัณฑ์น่ะ มามันก็ต้องมาหาความรู้อะบางคนอาจจะเบื่อก่อนไงกี้ไม่อยากจะ อัดคลิปยาวด้วยไงคะบางทีแบบอัดตรงนั้นตรงนี้เงี้ยเดี๋ยวหลายคนอาจจะเบื่อเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงหอดูดาวกันหน่อยนะคะไปดูใกล้ๆนะคะแล้วก็เออ แหมตรงนั้นคงไปไม่ได้แล้วอะ ถ้าเกิดเดินไปตรงนั้นนะกี้จะต้องขึ้นไปข้างบนแน่แล้วท่าทางจะยาวนะคะท่าทางจะยาวไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวกี้จะพาไปตรงหน้าวังจันทร์ดีกว่าฝั่งนู้นฝั่งที่ตรงที่คุณป้าเขาพายเรือ เราไปดูระดับน้ำกันหน่อยนะคะไหนๆมาแล้วนะคะเพราะว่า ตรงนี้มันอยู่ใกล้กับท่าน้ำที่จะข้ามไปเกาะลอยนะคะอ่ะโอเคค่ะทุกคนลงไปข้างล่างเออพูดไปพูดมาเมาส์แตกลืมบอก บนนี้เขาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะทุกคนนะคะแต่ว่าคือกี้ไม่กล้าไปถ่ายของเขาอะเอ้ยไม่ใช่ไม่กล้าไปอัดวิดีโอข้างในนะคะอันนี้เดินออกมาข้างนอกนะคะทุกคนเนี่ยมันมันจะมีทางเดินออกมาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเดินออกมาตรงเนี้ย มันไม่มีใครนอกจากผนังตรงนี้นะคะ คือข้างในมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นภาพถ่ายเก่าๆนะคะที่ทางพิพิธภัณฑ์เขาทำไว้เลิศแมนตันนะคะแล้วก็มีหนังสือสมุดภาพอะ <laughs> กี้บอกว่าเขาทำขายหรือเขาทำแจกอะอยากได้สักเล่มจังเลยอะ คือเป็นภาพสวยงามมากนะคะตอนแรกก็ไปยืนถ่ายภาพอยู่ได้นะคะแล้วแสงมันก็สะท้อนไงพอดีเอ้าเห็นหนังสือเอาถ่ายจากหนังสือซะเลยอะไรเงี้ยเพราะว่า พวกนี้เป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีแล้วภาพเก่าๆแบบนี้นะคะทุกคน นอกจากพิพิธภัณฑ์กับคนที่เขาเก็บเรื่องพวกนี้มนุษย์ธรรมดาเนี่ยไม่มีหรอกนะคะคือเราจะมีภาพเก่าๆอย่างนี้ได้ไงถึงบอกว่า พิพิธภัณฑ์เนี่ยนะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ จริงๆนะคือ คือ จะยังไงก็แล้วแต่นะกี้มองว่ามันต้องหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอนะคะถึงแบบถึงจะลงพื้นที่ยังไงอ่ะกี้ไม่กล้าบอกเลยว่าตัวเองรู้แล้วอ่ะกี้ยังไม่รู้อะไรอีกตั้งมากมายนะคะแบบยิ่งมาเห็นก็ยิ่งรู้ยิ่งมาเห็นก็ยิ่งรู้ไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเรารู้แล้วเรายังไม่รู้เลยอ่ะ รู้รู้จริงเปล่าล่ะใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมเดี๋ยวรู้ไม่จริงอายเขาตายเลยนะคะประมาณนี้กำลังจะบอกว่าในนี้ภาพเขียนสวยมาก มันมีภาพเขียนของเออภาพถ่ายของอันนี้ด้วยนะคะทุกคนหอพิสัยสัญลักษณ์ที่กี้จะพาทุกคนเดินไปดูอ่ะอันนี้ก็คือตั้งแต่สมัยที่ยังเขาบูรณะแรกๆนะคะประมาณนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหอดูดาวเนี่ยสร้างจากสมัยพระนารายณ์ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูหอดูดาวกันดีกว่านะคะมัวเมาส์แตก หิวข้าวแล้วเลยค่ะเนี่ยสองชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> โอเคค่ะทุกคนวังจันทร์เกษมเออทุกคน ตอนนี้อุทยานเขาเปิดหมดแล้วนะวังจันทร์ก็เปิดแล้วแล้วก็ พิพิธภัณฑ์อยุธยาเปิดแล้วมาเดินเที่ยวกันนะคะโหจะปล่อยให้พิพิธภัณฑ์เขาเหงานะเขาอุตส่าห์ทำ ข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายให้คุณมาศึกษาอย่าลืมมาเดินดูนะคะเอ่อใครฉีดยงฉีดยาแล้วก็มาเที่ยวกันนะคะอยุธยานะตอนนี้เขา พร้อมพร้อมพร้อมรับนักท่องเที่ยวแล้วนี่ใช่ไหมฉีดยากันครบแล้วกี้ก็ฉีดครบแล้วตอนนี้เขาไล่ฉีดหมดแล้วนี่ใช่ไหมประมาณนี้ก็ใส่แมสเว้นระยะนะคะยังต้องทำตัวปกติตามแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ คือโควิดมันไม่ไปไหนอ่ะนะคะก็ก็ก็ทำทำในสิ่งที่มันควรทำอ่ะนะคะก็จะได้มาเที่ยวแบบไม่ต้องแบบไปซีเรียสกับอะไรมันมากนักอ่ะนะคะไม่ได้หมายความว่าไม่ให้กลัวนะเดี๋ยวคนอื่นจะมาด่าว่าโอ๊ยตอนนี้กี้มึงบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือคุณก็ต้องใส่แมส แต่ถ้าคุณมาด้วยกันนะแล้วคุณมั่นใจว่าคุณไม่ติดก็เรื่องของคุณไงแต่อย่างกี้อย่างเงี้ยกี้ไม่ได้มากับใครถูกว่าแล้วกี้ก็ไม่รู้หรอกว่าใครติดใครไม่ติดอ่ะนึกภาพออกว่าถึงจะฉีดสองเข็มแล้วกี้ก็ยังไม่ค่อยจะไว้ใจใครทั้งนั้นแหละนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอมันมีปัญหาติดอะไรขึ้นมาแล้วมันเรื่องมากนะคะขี้เกียจนอนอยู่บ้านสิบสี่วันไง เกิดนอนสิบสี่วันไม่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเกิดเป็นแล้วเกิดโอ้โหไม่สามารถพามาเที่ยวได้อีกเลยเนี่ยโอ้โหอันนี้เศร้ากว่าเดิมนะคะดังนั้นก็ต้องดูแลตัวเองนะคะโอเคค่ะไปเดี๋ยวเราไปหอดูดาวกัน